สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการสร้างบ้านกับ Quality Home Builder ครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูบ้านที่เรากำลังก่อสร้างให้กับลูกค้าครับ ลักษณะของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวครับ แต่ความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำครับ สำหรับสไตล์ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทครับ ที่เจ้าของอยากจะเน้นให้เป็นวันพักผ่อนทุกวันนะครับ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยจะเพิ่มเติมที่พิเศษเข้ามาก็คือมีสระว่ายน้ำครับสระว่ายน้ำบ้านหลังนี้นะครับ ที่เรากำลังทำให้นะครับ มีขนาด กว้าง สี่ เมตรนะครับ แล้วก็ยาว สิบสี่ เมตรนะครับ ลักษณะจะเป็นประเภทของสระจะเป็นแบบ overflow นะครับ ก็จะมีน้ำเวลาที่น้ำเต็มสระนะครับ ก็จะมีการล้นไหลล้น ลงไปที่ gutter นะครับ แล้วก็มีระบบปั๊มคอยดูดกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ลูกเล่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีแสงไฟนะครับ แสงไฟนะครับที่เราที่เราวางไฟไว้นะครับ แล้วก็มีระบบน้ำนะครับ ที่กลับเข้ามาไหลย้อนกลับเข้ามา ในส่วนของการใช้สอยของสระว่ายน้ำนะครับ จะเห็นว่า ถูกออกแบบให้อยู่ติดกับตัวบ้านนะครับ โดยที่จะมีบริเวณตรงนี้ที่เรียกว่าเด็กนะครับ เดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องกันนะครับ ปูกระเบื้องให้หมดเลยไปจนสุดตรงห้องนอนนะครับ แล้วก็เวลาใช้เราสามารถที่จะวางเก้าอี้พักผ่อนนะครับ เก้าอี้พูวางไว้ตรงนี้ได้นะครับ และตอนตอนที่เราเดินมาตรงนี้ ตรงนี้จะมีทางลงครับ ทางลงของสระนะครับ นะครับ ลงเล่นน้ำตรงนี้นะครับ ความสูงของสระนะครับ หนึ่งจุดสี่ เมตร แล้วก็ลาดเอียงไป ลงไป สิบ เซนนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาที่เราเดินลงมานะครับ ก็ถ้าเราเหยียบลงพื้นสระนะครับ ความสูงของน้ำนะครับ ก็จะประมาณคอเรานะครับ ก็คือเป็นความต้องการของเจ้าของบ้านนะครับ ที่อยากจะให้สระมีความลึกหน่อยนะครับ เผื่อเวลาเล่นน้ำกระโดดลงน้ำนะครับ จะได้ไม่โดนพื้นสระนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนของศาลานะครับ ที่เอาไว้เป็นที่อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่สำหรับพักผ่อนนะครับ มีหลังคานะครับ แล้วก็ออกแบบให้อยู่ใกล้กับตัวบ้าน แล้วก็อยู่ในบริเวณของสระว่ายน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ สามารถที่จะวางโต๊ะนั่งเล่น แล้วก็โต๊ะชาหรือว่าเก้าอี้ของสระได้นะครับ เวลาที่เราจะใช้สระเนี่ยเราก็แค่เดินมาแล้วก็เดินลงสระได้เลยนะถือว่าเป็นความสะดวกสบายแล้วก็เป็นความ อ ชอบส่วนตัวนะครับของเจ้าของบ้านนะครับ